โอ้โหเรียบร้อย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  โอ้ไปได้แต่คันนี้เนี่ยไม่รอดแน่ คันนี้ใครวะ ตะหนูเหรอ อุ้ยลื่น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  ฝนขนาดนี้จะถอยลงมาทำไมก็ไม่รู้ เอาไอ้ฮานเร็วๆ ฝนตกแล้วมึง เอาละ รอดูช็อตเด็ดนะฮะ เสร็จแน่ตาหนู เสร็จแน่ เอาเข็นแล้ว เรียบร้อยเข็นยาวเลยมึงถึงนู่นละ ไม่ต้องเข้ามาแล้วฝนตกขนาดนี้ จะวิ่งได้ไง โอ้ย ดันดันดัน ดันดันนะนู่นละเลยดันถึงข้างบนแล้วมึงอะ งานนี้ ฝนปล่อยกันนี้ลงมาทำขี้เกลืออะไรกันไม่รู้ ที่เหลือจอดรอกันตับ หุ่นยาวไปนู่นเลย ตั้งหลักที่บ้านก่อน จอดรอเป็นตับอะ โอ้ยทำงานหน้านี้ก็เป็นแบบนี้นะฮะ แต่ดีที่มีงานทำนะผมว่ามีงานทำเนี่ย ดีแค่ไหนละ แต่หน้าฝนคือส่วนมากก็จอดกันหมดอะ ทีมอื่นนี่จอดหมดแล้วที่ ทีมงานผมว่ามีงานทำอยู่ แต่อย่างว่ามันทำยากตรงที่ว่ามันหน้าฝนแล้วมันดินยังไม่ทันแห้งถนนถนนเนี้ยฝนมาแย่ ถนนทางเริ่มจะดีหน่อยที่วิ่งเริ่มจะดีหน่อยที่เทเริ่มจะดีหน่อยฝนตกอีกแล้วช้ำตลอด มันปัญหาตรงนี้แหละ สู้ๆกันไปนะครับผมทีมงานรถขุดรถบรรทุก